มีข่าวลือออกมามากมายนะคะ ในช่วงวันสองวันว่าคุณตาซึ่งเป็นหนึ่งในสามผู้ป่วยเนี่ยเสียชีวิตค่ะข่าวนี้เท็จจริงยังไงคะ
ครับ ครับขออนุญาตนำเรียนนะครับตอนนี้เราได้รับข้อมูลนะครับการดูแลรักษาคุณตาเนี่ยที่อายุ เจ็ดสิบเอ็ด ปีเนี่ยตลอดนะครับตอนนี้คนไข้ยัง ไม่เสียชีวิตนะครับยังอยู่ในการดูแลของของคุณหมอที่โรงพยาบาลพิจิตรอยู่นะครับนะครับผมเข้าใจว่ามันมีช่วงหนึ่งที่อาจจะมีข่าวไปแล้วก็พอรู้ว่าเสียชีวิตก็อาจจะตระหนกตกใจเนาะก็เลยแชร์กันไปเยอะ จริงๆแล้วเนี่ยเข้าใจว่าตอนที่มีการเคลื่อนย้ายจากโรงพยาบาลอำเภอมาสู่โรงพยาบาลจังหวัดเนี่ยครับเราอ่ะมี เครื่องมือที่ดีมากในความเห็นผมนะก็คือตู้ความดันลบนะครับเวลาเรา ถ้าคนไข้ทั่วไปเราก็เข็นรถเข็นเปไปเฉยๆใช่ไหมครับแต่เรามีตู้ความดันลบนะครับซึ่งปกป้อง หมดเลยทั้งตัวนะครับแถมมีระบบออกซิเจนเติมเข้าไปนะครับมีช่องให้พยาบาลให้คุณหมอได้ทำหัตถการนะครับแล้วก็สามารถเคลื่อนย้ายได้อาจจะดูเหมือนว่าปิดมิดชิดดูทึบนะครับทำให้หลายคนบอกว่าเสียชีวิตแล้วแต่จริงๆนั้นคือเครื่องช่วยชีวิตเขา ช่วยชีวิตพยาบาลช่วยชีวิตบุคลากรทางการแพทย์ป้องกันการติดเชื้อได้เป็นอย่างดีซึ่งพิจิตรเรามีนะครับอันนี้ก็ขออนุญาตนำเรียนพวกเรานะครับก็สำหรับข่าวทั่วไปที่มีการแชร์นะครับที่ไม่เข้าใจก็สามารถสื่อสารได้นะครับนะครับแล้วก็สอบถามได้ตอบได้จะตอบทุกอย่างนะครับไม่มีปิดบังนะครับแล้วก็ต้องขอบคุณทางคนที่ช่วยหาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับแต่ว่าอยากให้ช่วยกัน ตรวจสอบข้อมูลก่อนจะแชร์นิดนึงนะครับแล้วก็เราก็พยายามสื่อสารในช่องทางนี้มากขึ้นเรื่อยๆนะครับแต่ก็ต้องยอมรับนะครับว่ามันก็ไม่ง่ายที่จะทำงานแข่งกับเวลาทั้งทั้งที่ไปดูกับคนไข้ด้วยนะครับแล้วก็ต้องพยายามรวบรวมข้อมูลมาสื่อสารกับประชาชนทั่วไปด้วยแต่เป็นความจำเป็นครับเราจะพยายามทำหน้าที่ตรงนี้ให้ดีที่สุดนะครับแล้วเราก็จะเดินไปด้วยกันครับนะฮะเชิญชวนชาวพิจิตรนะครับให้เราสร้างความตระหนักแล้วก็ดูแลตัวเราเองนะครับแล้วเราก็จะ เดินไปด้วยกันแล้วผมว่าเราน่าจะชนะไปด้วยกันครับ